แฟนๆบ่นคิดถึงแอนดริว เกรกสัน ไม่ค่อยรับงาน รู้แล้วหายไปไหน ภาพล่าสุดรู้แล้วทำไมไม่รับงาน ยุคหนึ่งเขาคือตัวท็อปของวงการบันเทิง และแน่นอนว่าไม่มีใครไม่รู้จักพระเอกหนุ่มลูกครึ่ง หน้าหล่อ แอนดริว เกรกสัน ปัจจุบันไม่ค่อยรับงาน ไม่ค่อยออกสื่อ หรือเคลื่อนไหวโซเชียลมีเดียเท่าไหร่นัก แฟนคลับหลายคนก็ต่างบ่นคิดถึงอยากเห็นผลงานละคร ผลงานการแสดงใหม่ๆอีกครั้ง ล่าสุด แอนดริวได้โพสต์ภาพผ่าน IG ด้วยภาพรักแปลกใหม่พร้อมระบุแคปชั่นว่า ถึงหนวดจะโหด ก็อยู่แต่โหมดทาส อยากใหญ่ต้องใจแมว หายไปดูแมวครับ ดูแมวไหม ที่แท้อยู่กับน้องแมวนี่เอง ว่าแต่เมื่อไรจะกลับมารับงานอีกเนาะ